เอาละครับวิธีที่สี่นะครับนั่นก็คือวิธีที่ชื่อว่ากินดีๆครับนอกเหนือจากการดื่มน้ำแล้วเนี่ยการรับประทานอาหารเรื่องของอาหารการกินก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมีผลต่อความเครียดด้วยรับประทานอย่างไรรับประทานอาหารที่มีเส้นใยไฟเบอร์สูงๆครับจากผักจากผลไม้นะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงนะครับเช่นของทอดทั้งหลายเนี่ยตัวดีเลยนะฮะแล้วก็วิตามินตัวนี้ครับเป็นวิตามินที่ผมจะแนะนำนะฮะนั่นคือวิตามิน บี สิบสอง ครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความผิดปกติทางด้านอารมณ์นะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของลดอาการซึมเศร้าได้ด้วยพบได้จากไหนล่ะพบได้จากอกไก่นะเนื้อเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็เนื้อปลาเนี่ยก็พบอยู่เหมือนกันแล้วก็ผลิตภัณฑ์จำพวกนมครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสี่วิธีนะครับที่เราเอามาแนะนำกันนะครับเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการกับความเครียดได้ใครที่มีความเครียดอยู่นะครับอย่าลืมนำสี่วิธีนี้ไปใช้กันนะครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถจัดการความเครียดด้วยตัวของเพื่อนๆเองได้แล้วละครับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วละครับวันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ